สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง MindCraft เติมพลังสมอง เรามาเล่าถึงที่มาของ TikTok กันครับ ว่ามีที่มาที่ไปยังไง TikTok ถูกพัฒนาโดยบริษัท ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยี จากประเทศจีนก่อตั้งในปี สองพันสิบสอง โดยแจงยิมิง จุดเริ่มต้นคือแอป Douyin ในปี สองพันสิบหก ByteDance ได้เปิดตัวแอปชื่อ Douyin สำหรับตลาดจีน เป็นแอปวิดีโอสั้นที่เน้นเนื้อหาสร้างสรรค์และความบันเทิง ขยายสู่ตลาดโลกด้วยชื่อ TikTok ในปี สองพันสิบเจ็ด ByteDance เปิดตัว Douyin เวอร์ชันสากลในต่างประเทศ ภายใต้ชื่อว่า TikTok การควบรวม Musical.ly ปี สองพันสิบแปด ByteDance เข้าซื้อกิจการแอป Musical.ly ซึ่งเป็นแอปวิดีโอสั้นยอดนิยมในอเมริกา และรวมเข้ากับ TikTok ทำให้ฐานผู้ใช้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในระดับโลก ความนิยมระเบิดในยุคโควิด ช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผู้คนทั่วโลกอยู่บ้าน TikTok ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจากเนื้อหาที่สร้างง่าย สนุก และแพร่กระจายไวโดยเฉพาะคลิปเต้น การแสดงตลกและ challenge ต่างๆ จุดเด่นของ TikTok สิบห้า วิถึง สาม นาที ปัจจุบันได้ถึง สิบ นาที ใช้ เอ ไอ ในการแนะนำคลิปได้ตรงใจผู้ใช้ ส่งเสริมครีเอเตอร์ทั่วโลกให้สร้างเนื้อหา